สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนน้องพรสบายดีโด
สวัสดีลูกป้านะ
ข่อยมีเรื่องที่ถามเจ้าด้วยนะเจ้าคือบ่ไปโรงเรียนลูกฮะ
เห็ดทาน
ฮะ
เห็ดทานอยู่
เออยังค้าเฮ็ดทานอยู่บ่เออ
สวัสดีจ้าป้าลุง
เช็คมือแล้วบ่ได้ไปโรงเรียนพรมาพี่ก่อนพร
คนจะเป็นยังไงก็บ่ไปเรียนเขาแกล้ง
เขาแกล้งเจ้าเขาแกล้งไว้ไหนเขาเสื่องกระเป๋าเสื่องเกิบบ่
โดย
เห็นทองเราให้ฟังว่าเขาเสื่องกระเป๋าเสื่องเกิบเลยโทเลยอันหยังพรเลยบ่ไปโรงเรียนบ่ลูก
โดย
สามมื้อแล้ววะนี่อันหยังวันพฤหัสบ่ แล้วก็วันศุกร์แล้วก็อันนี้แน่เนาะ อันนั้นวันจันทร์มื้อนี้เนาะ
วันจันทร์พ่อบ่ได้ไปเลย
นนายครูถามหาบ่บัดนี้เพิ่นถามมาจากไหนทอง
คนเราถ้าพ่อบ่ได้มานำบ่
นี่ ค่อยฝากเงินให้ทองซื้อกินหมดเลยเด้อเงินอ้ายเพิ่นก็ หักเงินเพิ่นเลยให้อ้ายเพิ่นบัดนี้นะเออเพิ่นรับผิดชอบเงินอ้ายเพิ่นบัดนี้ ข้อยก็อันบ่ได้มีหยังหลายเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มาบอกให้อัน น้องพรไปโรงเรียน พ่อเฒ่าพงก็เฮ็ดทานอยู่น่ะ โอ้เราซับถ่านอยู่พุ่น ซับไม้ซับตอกอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยมานำให้น้องพรไปโรงร่ำโรงเรียนเพราะว่าหลายมื้อแล้ว น้องพรนั่นบ่ได้ ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ทองเราเขามารายงานว่าพรบ่ได้ไปโรงเรียนอ้าวเขาก็ฮ้องขึ้นเราเป็นหยังว่าไปลงไปลงไป ลงก็ไปถามข่าวข่าวเพิ่นก่อนว่าเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นเรือนเฮาอีกเนาะมื้อนี้ก็เนาะ เลยสิให้ขุดอันนั้นเลยแล้วบัดนี้
ดูเลย
ขุดอีปูขุดแมงขี้ล้อเลยผู้ขุดพุ่นบ่อีปูหลายเนาะ ฮะ
แล้วค่ะ ไปส่ง ครูทาสี่มื้อแล้วกูว่าพรพรเด้พรเด้อยู่
เออเพิ่นก็ห่วงเนาะนายครูกันนี่แหละ แม่น้อยแล้วจังลงมานำเบิ่งหากพอวันลงมาอยู่พอวันถามอยู่ ว่าหยังก็ หมู่แกล้งแล้วก็บ่อยากไป เดี๋ยวสิไปจัดการให้ดอกหมู่แกล้งฮะ บ่ได้ยากดอก มีอยู่บ่ คุยปูน่ะ อันเด้ๆๆๆหาได้เฮากะ ฮูมันหั่นนะอันอยู่ทุ่งนาพุ่นนะ เป็นมือกล้องเด้อคนละเสียมเด้อพี่น้องพี่น้องนี่คนละเสียมพี่น้อง <laughs> ฮะ เห็นแล้วบ่ ข้อยอยากขุดในท้อง เออ เก็บเอาก่อน ได้อีปูแล้วเด้ๆขยะเป็นหยังกันหยาดใส่ได้ อย่ามันตายออก มันกัดมือ เอออีปูน้อยเออส่ำนี้แหละพอดีแซ่บนะ
ผม
เฮ็ดหูอีกเฮ้ย ดึงออกอีกเออ เออเยมันอย่ามันไตออก มื้ออื่นละเจ้าวัน ไปโรงเรียนเด้อเจ้าแวะเฮือนข่อยก่อนเด้อข่อยจะเอาเงินให้เด้อ เจ้าเขาบ่มาโรงเรียนว่ะ ตาอยู่แต่ เขาก็เทินได้อัน ลงมาบอกอัน น้องพรแล้วเขาเลยขุดอันนี้เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย แม่น้อยก็เป็นคนมักขุดมักหาพี่น้องเอ้ย พอวันว่าเจ้าสิขุดไปเฮ็ดหยังคนน่ะเอาขุดมาไว้กินว่ะ พอวันน่ะจะลง ไปบอกอันน่ะพรซื่อๆแม่น้อยก็บ่ยอมได้แม่น้อยก็บ่สิขุดนำรถลงไปแล้วก็เทินลงก็ต้องได้ขุด หากแถวนี่หั่น บ่หลายคือบ้านพะลานเนาะ ป้าอยู่บ้าน เฮาขุดข้าวเดียวข้าวเดียวอยู่ในหั่นอีกไป แถวเฮือนเฮาเองน่ะหลายก่อนเนาะ ยามันผูกไว้ โดนเติบละสี่มื้อบ่สามมื้อเนาะวันพฤหัสเนาะ แม่นบ่พรว่า อันวันพฤหัสวันพุธบ่บ่ได้บ่ได้ไปโรงเรียนน่ะวันหยัง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ท้องเมาท้องได้แล้ว ได้อีปูแล้วนี่ แม่นบ่ <laughs> กระปูบ่บ่บ่ หยังคือตัวน้อยโอ้โหย ตัวน้อยๆนึง กระปูตัวแองๆนึง มื้ออื่นละอย่าขาดโรงเรียนเด้อ ลงมานำได้นี่ไดเนาะ
โดย
ท้องละขี่รถถีบคนเดียวอยู่แยงแยงแยงเพิ่นก็เหงาแล้วเพิ่นขี่รถถีบไปคนเดียวเพิ่นว่า นั่นเลยพี่น้องเอ้ย แม่น เออพันไม้พันตอกเนาะ แต่อีกอย่างหนึ่งกับคนแกล้งเราหลายเราอยากไปบางโมนนี่เลย คันคนทุกข์คนยากแล้วเขา อันเขามักแกล้งพี่น้องเอ้ย คันคนมีแล้วเขา ย้านเขาเก่ง คันคนบ่มีแล้วเขามักแกล้งมัก เอาเกิบไปเสื่องเอากระเป๋าไปเสื่องมาทอง เฮ้ยได้ในทองเล่าให้ฟังดู
ไปซื้อมาก็หาพ่อก็หาบ่เห็นแล้วก็ไปซื้อเกิบพรก็หาบ่เห็นบางเทื่อพรก็เมื่อปะเกิบ
เออ
พรบ่เห็นแล้วพรเลยแล้วก็อยาก
แล้วคือเห็นน่ะ บัดนี้เขาเอาไว้ให้บ่ นายครูหาซอยบ่
โดย
เอาเพิ่นคือบ่ให้เขาเขาแกล้งเราซะ
ครูก็บ่
บ่
โดย
เออเป็นอันนั้นเนาะโรงเรียนสุดอันน่ะเนาะ เนาะ ข้อยก็ย้านย้านเที่ยวบ่ทันโรงเรียนทางนี้ก็ท่าอ้ายอยู่ท่าอ้ายพรก่อนว่า บัดแล้วก็หายจ้อยอ้ายเพิ่นบ่ไปโรงเรียนหายจ้อยหายจ้อยทางนั้นว่ะ เนาะ
โดย
ข้อยก็ย้านเที่ยวอันบ่ทันโรงเรียนข้อยข้อยก็เลยให้เจ้า
ไปเลยเด็กเด็กน้อยยังเก็บขี้เหงื่ออยู่ยังพันรวมถุง
เออใครแน่จ้ะป้าป้าป้าพรไปขึ้นเมื่อประคำเลยป้า ข่อยมานำเจ้าให้ไปโรงเรียนนั่นน่ะข่อยมาบอกเจ้าให้เจ้า ไปโรงเรียนแล้วข่อยก็มาขุดอีปูมาไว้กินเช้าเลยแต่มันบ่ได้อีซ้ำแถวเนี่ยบ่ บ่มีซ้ำอีปูกะ บ่มีเนาะพรเนาะ ฮะ น้ำมันบ่บก สิลองขึ้น ขึ้นเขาบ่ได้ขุดดอกทองเว้ย ค่ำเลยเนี่ย สิได้อันน่ะขึ้นเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย เห็นห่วงมันว่าพร สวดเมื่อเลยค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่อยาก พรก็ยังอยากขุดอีกอยู่ มันอยู่ในน้ำเลย ย่างไปทางคุณเลยพี่น้องเอ้ย อืมเด้อพร มื้ออื่นแหละ ไปโรงเรียนเด้อมื้ออื่นเช้าน่ะนะมื้ออื่นเลยให้ ให้อันนั้นน้องทองท่าเพิ่นไปโรงเรียนนำกันเด้อมื้ออื่นน่ะ
หนาวจะเจ็บใจ
ไปเฮาขึ้นเมื่อบัดนี้หนาวกะ สิได้ขึ้นเมื่อแล้วเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน แม่น้อยลงมานำน้องพรลงมาถามข่าวถามข่าวว่าเป็นหยังจังบ่ได้ไปโรงเรียนสี่ห้ามื้อแล้ว น้องทองเล่าให้ฟังจังรู้จักแหน่แล้วจังลงมาถามว่า หมู่แกล้งแล้วบ่อยากไปโรงเรียนเพิ่นว่า ข้อยฝากเงินให้เจ้านำทองทองเอาไปกินหมดแล้ว <laughs> แม่นบ่ทอง มาลาคลิปข่อยไว้บัดนี้ไว้
ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งฝากช่องแม่น้อยแฟมิลี่ด้วยนะจ้าเอ้ยนัท เค เอส ด้วยนะจ้า พวัน ที เค เอส ด้วยนะจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันจ้าอยู่ของโฆษณาเลยจ้าบ๊ายบาย